สวัสดีทุกคนพบกับ Soul Tarot นะคะ วันนี้นะคะแม่หมอโซจะมาทำซีรีส์ Tarot Meanings หรือว่าชุดความหมายของไพ่กันต่อนะคะ ใครที่ติดตามช่อง Soul Tarot มาสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าเราจะมีซีรีส์การให้ความหมายไพ่นะคะซึ่งแม่หมอโซทำของ Major Arcana นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ ยี่สิบสอง ใบไพ่สำรับใหญ่ไพ่ชุดใหญ่เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะใช้เวลา ไปเรื่อยๆนะคะชิวๆนะคะ ปีนี้ก็ตั้งใจว่าอยากจะมาแชร์เกร็ดความรู้หรือก็เป็นทิปส์เป็นเคล็ดลับให้เพื่อนๆนะคะได้มีความเข้าใจในไพ่ทาโร่มากขึ้น หรือที่เราเรียกว่าไพ่ยิปซีก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะได้แรงบันดาลใจนะเผื่อใครอยากจะเรียนต่อหรืออยากจะเอาแบบไปใช้เองอะไรแบบนี้นะคะ เรามาถึงชุดไพ่สำหรับชุดเล็กบ้างนะคะ เราเรียกว่า Minor Arcana นะคะ Minor Arcana เดี๋ยวแม่หมอโซจะเริ่มจากไพ่ชุดไม้ก่อนนะคะ ชุดไม้เขาก็เรียกว่า Suit of Wands นะคะ หรือว่า Wands อะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เราจะออกเสียงนะ Wands หรือ Wands อะไรประมาณนี้นะคะ แปลว่าตัวเนี้ยเขาแปลว่าไม้เท้าหรือว่าไม้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในไพ่ทาโร่สำรับเล็กเนี่ยเขาจะเริ่มจากหมายเลขค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีหนึ่งถึงสิบนะคะเราก็จะมีชุดที่เป็นบุคคลไพ่บุคคลเขาจะเรียกว่า court card นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาก็ไล่ไปเลยนะเลขหนึ่งถึงเลขสิบสี่นะคะ ในทาโร่หรือว่ายิปซีบางสำรับเนี่ยเขาก็ไล่ไปเลยนะคะ อย่างอย่างสิบเอ็ดถึงสิบสี่มันก็จะเป็นไพ่ชุดของกลุ่มที่เป็นบุคคลนะคะ อย่างเช่นมหาดเล็กนะคะ หรือว่าไพ่เด็กใช่ไหมคะเราก็จะมีแบบอัศวิน มีราชินี มีราชา บางทีเขาก็ให้เป็นหมายเลข สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไล่ไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูเรามาเริ่มต้นการเดินทางกันนะคะ เราเริ่มจาก Ace of Wands นะคะ ก็คือไพ่ชุดหนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้นะคะหนึ่งไม้เนี่ยก็จะเห็นว่าใน ในทาโร่นะคะเขาจะเรียก Ace เนาะ Ace เนี่ยมันก็จะมาจากแบบ Ace มันก็แปลว่าหนึ่งนะคะ มาจากพวกแบบได้ได้รับอิทธิพล influence มาจากพวกไพ่ป๊อกอะไรประมาณเนี้ย anyway นะคะ เมื่อเรามองหน้าไพ่หนึ่งไม้นะคะ เราก็จะรู้สึกเอาความรู้สึกกันก่อนค่ะแม่หมอโซอยากจะให้เพื่อนๆที่โดยเฉพาะใครที่เริ่มที่จะศึกษาไพ่ใหม่ๆนะคะ บางทีเนี่ยการท่องจำหรือการไปค้นตำราอะไรมากๆเนี่ยเราจะเราจะกังวลใจ เราจะรู้สึกว่ามันยากใช่ไหมคะ เราลองเราลอง feel นะคะ tap into นะคะก็คือ feel ตัวเราเข้าไปในไพ่ก่อน เราเราใช้สายตาเรามองดูก็ได้นะคะ เมื่อเรามองไพ่หนึ่งไม้เนี่ยเรารู้สึกอย่างไร เรามีความรู้สึก ว่าเอ้ยมันให้ความรู้สึกยังไงนะ อย่างเช่น เมื่อเรามองนะเดี๋ยวใครดูอยู่ด้วยนะคะ ก็ลองเขียนมานะเอาดูเฉยๆนะคะว่าเรารู้สึกอย่างไรนะคะ เราอาจจะรู้สึกถึงความนะคะ เออมันมีมันมีจุดเด่นจุดดึงสายตาก็คือเป็นไม้อันนี้ใช่ไหมคะ Wands อันนี้เป็นไม้ แล้วเจ้าไม้เนี่ยมันก็เป็นสีที่โดดเด่นนะเขาจะออกสีน้ำตาลสีส้มแบบนี้นะคะ มันเหมือนเป็นจุดดึงสายตา เราก็รู้สึกว่าเออมันมีพลังอะไรบางอย่าง มันเป็นจุดศูนย์รวมเป็นจุดศูนย์รวมของสายตาจุดศูนย์ศูนย์รวมของพลังงานนะคะ อันนี้อยากจะให้เพื่อนๆให้เป็นเคล็ดลับไว้เลยนะคะ เวลาที่เราได้ไพ่กลุ่ม Ace หรือว่ากลุ่มหมายเลขหนึ่งนะคะ คุณจะเห็นว่าการวาดไพ่ของเขาเนี่ย การวาดภาพของเขานะคะ เขาจะให้ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่อยู่ในรูปนะคะแต่สิ่งที่มันเด่นเนี่ยมันเด้งเข้าลูกตาเราเลยใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นพลังมันรวมพลังของไพ่ชุดนั้นเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งไม้เห็นไหมคะเราก็มีรายละเอียดอื่นแต่สิ่งที่มันเด้งเข้ามาหาเราเลยก็คือหนึ่งไม้ก็แสดงว่าพลังของไม้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นตัวแทนของธาตุไฟก็แสดงว่าพลังของธาตุไฟเนี่ยมันเยอะมากๆเลยในไพ่ใบนี้นะคะเมื่อมันเป็นพลังของธาตุไฟที่เยอะนะคะจริงๆไพ่ทาโร่เนี่ยมันมีสัญลักษณ์ต่างๆมากมายนะขึ้นกับว่าเราอยากจะเรียนลงลึกแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าเราพอที่จะมีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ นะโหราศาสตร์เนี่ยก็อาจจะพอเอาไปเชื่อมโยงได้และจะทำให้คุณเนี่ยได้ความหมายที่ลุ่มลึกขึ้นนะคะไพ่ของกลุ่มธาตุไฟไฟอะไรล่ะนะคะเราก็ท่องกันมาว่าเออไม้คือธาตุไฟนะคะเราก็ไปเชื่อมโยงกับราศีสิบสองราศีนะคะอันไหนเป็นธาตุไฟบ้างนะคะอันนี้แม่หมอโซคิดว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะแต่ทวนให้ฟังอีกทีนะคะธาตุไฟก็ได้แต่ได้แก่เมษใช่ไหมคะราศีเมษ Aries สิงห์ลีโอแล้วก็ธนู Sagittarius นะคะมีสามราศีเมษสิงห์ธนูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับไพ่หนึ่งไม้เนี่ยก็เป็นตัวแทนของธาตุไฟซึ่งเป็น พละกำลังรวมพละกำลังของธาตุไฟไว้ทั้งหมดนะคะราศีที่อยู่ในนี้ก็คือเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปปรับใช้แต่จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะมองได้ว่าโอเคเมื่อเราหยิบได้ไพ่หนึ่งไม้นะคะมันพูดถึง พูดถึงพลังของธาตุไฟเราทำความเข้าใจก่อนว่าพลังของธาตุไฟเนี่ยก็คือพลังของการ action ของการลงมือทำของการมีแรงบันดาลใจธาตุไฟนะคะเขาเป็นตัวแทนของ การลงมือทำการมี inspiration มีแรงบันดาลใจหรือมี initiative ก็คือการริเริ่มริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะทั้งหมดนี้นะคะเราเอาสัญลักษณ์ของความเป็นธาตุไฟเนี่ยเข้าไปใส่นะคะแล้วอันนี้เขาเป็นหมายเลข ace ใช่ไหมคะ ace มันแปลว่าหนึ่ง หนึ่งมันก็แปลว่าการเริ่มต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราแบบเป็นผู้เริ่มเรียนไพ่ใหม่ๆ beginners เราไม่รู้อะไรเลยเฮ้ยเราหยิบได้ไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันก็มีนัยยะว่าโอ้โอเคแสดงว่าช่วงนั้นหรือสถานการณ์นั้นๆที่เราถามถึงมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ มีบางสิ่งบางอย่างที่ เริ่มต้นนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่ได้มีการเริ่มต้นอาจจะได้เหมือนกับว่ามีงานใหม่เข้ามานะคะหรือว่าได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาหรือว่าคุณอาจจะมีพบช่วงนั้นคุณอาจจะพบกับแรงบันดาลใจมีความคิดสร้างสรรค์มีแรงกระตุ้นมันเป็นธาตุไฟเนอะมันมันเหมือนทำจุดไฟในตัวทำให้เราเนี่ยมีไฟลุกขึ้นมาอยากที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเอาไปปรับใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆมันก็หมายความว่าโอเคเอ่อหนึ่งไม้เนี่ยมันก็แปลมันเป็นมันเป็น passion นะมันแปลว่าการการเจออะไรใหม่ๆหรือว่าความหลงใหล passion คือความหลงใหลอะไรสิ่งใหม่ๆเข้ามาก็อาจจะกล่าวได้ว่าช่วงนั้นนะคะคุณก็ถ้าเกิดว่าเจอมาแล้วก็คือว่าคุณอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นที่จะมีความสนใจใครใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีคนเข้ามาทำความให้เราได้รู้จักมีคนเข้ามาให้ความสนใจนะคะแล้วการพูดคุยถ้าไพ่มันหัวตั้งมันไม่ได้หัวกลับอะไรแล้วไพ่อื่นๆดีมันก็บ่งบอกว่าโอเคช่วงนี้ความสัมพันธ์นะคะมันอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ตะกี้แม่หมอโซบอกไปแล้วเนี่ยคือ ไพ่หนึ่งไม้มันเป็นการรวมพลังของธาตุไฟทั้งสามราศีเข้าไว้ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีความหมายว่าโอ้แบบพลังมันมันเยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแปลว่าการหลงไหลการเอาใจใส่การรู้สึกว่าช่วงนั้นถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์มันจะเขาก็จะพูดกันว่าเออเป็นช่วงโปรโมชั่น <laughs> เป็นช่วงที่แบบว่าโอเคให้ความสนใจใส่ใจกันดีนะหรือว่าใครปกติเวลาเปิดใบนี้ขึ้นมาได้เนี่ยไม่ต้องอะไรเลยนะคะช่วงนั้นคือคนนั้นมีงานได้งานใหม่เข้ามานะบางคนอาจจะหางานปุ๊บเปิดมาเลยหนึ่งไม้ก็คือว่าเออได้งานใหม่แบบนี้เข้ามานะคะแล้วอันนี้แม่หมอโซอธิบายความหมายกว้างๆให้นะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์เดี๋ยวจะมีตัวอย่างด้วยนะคะที่อยากจะชวนดูกันอีกนิดนึงนะคะทุกคนว่าโอเคนอกจากไม้ไม้ส่วนใหญ่เนี่ยเราเรียนไพ่นะโดยเฉพาะคนไทยก็จะท่องว่า โอเคไม้มันเป็นเรื่องของการงานแน่นอนมันเป็นความหมายหลักค่ะเป็นเมนถ้าเกิดว่าคุณเรียนไพ่คุณก็จะต้องเอ่อ associate หรือว่า เชื่อมโยงความหมายนั้นกับเรื่องการงานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่อยากให้ไปติดนะว่า เจอไม้ที่ไรเราต้องอ่านเรื่องงานเพราะว่าในในการอ่านไพ่จริงๆหรือเราจะใช้กับตัวเองเนี่ยเราไม่ได้มีแต่เรื่องงานถูกไหมคะเรามีเรื่องอื่นด้วยมีเรื่องเงินมีเรื่องธุรกิจมีไอเดียอะไรสิ่งที่เราอยากจะทำหรือว่าเป้าหมายของเราหรือแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์เป็นแบบนี้นะคะเนาะอันนี้อันนึงที่อยากจะฝากไว้เอามาชวนดูหน้าไพ่กันอีกนิดนึงนะคะในหน้าไพ่นี้นะเราจะเห็นว่าอ่ะมันมีไม้ที่เล่าไปแล้วนะคะไม้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรเออแล้วสีก็สำคัญนะคะจริงสีในไพ่ทาโร่เนี่ยอันนี้มันออกสีส้มเนาะมันออกสีส้มส้มสีส้มเนี่ยมันมันก็เป็นตัวแทนของความกระตือรือร้นความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วเขาก็มีใบไม้ตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะคุณจะเห็นว่าใบไม้จริงๆลึกๆใบไม้นี่มันมีความหมายนะใบไม้เอ่องอกออกมานะคะเรียก sprouts นะคะงอกออกมาจากเอ่อเอ่อตัวตัวคทาตัวไม้เออเออบางตำราเรียกคทาใช่ไหมคะเอ่อไม้ออกมาก็แสดงว่ามันเหมือนมันเหมือนความคิดคนอ่ะเพื่อนๆเฮ้ยเรามีไอเดียงอกออกมานะคะงอกออกมาเราเรามีความคิดริเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆงอกออกมาจากความคิดความสมองของเรานะคะเนี่ยตรงนี้ก็มีเอ่อไอเดียงอกออกมาอีกงอกออกมาอีกนะคะแล้วในขณะเดียวกันเอ่อมันก็มีใบไม้นะคะที่มันคล้ายๆกับว่ามันมันอาจจะร่วงหล่นหรือปลิวอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีอันที่งอกออกมาจาก กิ่งแล้วก็มีตัวที่ร่วงหล่นนะคะมันก็แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีไอเดียอะไรต่างๆเข้ามาเยอะนะเดี๋ยวคิดนั่นคิดนี่ได้นะ keyword ของมันคือ ของไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันจะเป็นว่า ริเริ่มเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นบางทีความคิดมันอาจจะยังไม่ได้ตกผลึกมากนักบางทีคุณอาจจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยนั้นไม่ work เปลี่ยนปรับทำใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเฮ้ยหรืออันนั้นทำคิดไปได้หน่อยนึงแล้วก็เรามีไอเดียอื่นบางอย่างแทรกเข้ามา แล้วก็ ไปหันไปให้ความสนใจสิ่งใหม่ทันทีอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่หมอโซจะมองว่าอีกด้านหนึ่งของหนึ่งไม้แล้วกันนะคะมันก็คือความต่อเนื่องหรือการพยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้เราผ่านในช่วงเริ่มต้นไปได้นะคะ เหมือนเรามีไอเดียอันนึงขึ้นมา ใช่ มันอาจจะเป็นไอเดียที่ดีนู่นนี่นั่น แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำมันก็จะอยู่แค่เลเวลของหนึ่งไม้ ก็คืออยู่แค่จุดเริ่มต้นนะคะ ถ้าอันนี้เพื่อนๆเราลองเอาไปเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์อะถ้าคุณเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเปิดทีไรคุณก็ได้แต่หนึ่งไม้อย่างเงี้ยแล้วเราต้องดูไพ่รอบข้างด้วยนะอาถามว่าเออเขาเป็นยังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ความสัมพันธ์เราเป็นยังไง ก็ถือว่าโอเคมันก็เป็นช่วงที่ช่วงแรกๆ ช่วงเริ่มต้นเพราะ keyword ของ Ace ของของไพ่ไพ่ชุดที่หนึ่งเนี่ยนะคะแล้วจากที่แม่หมอโซอธิบายสัญลักษณ์ให้ไปเนี่ยอช่วงเริ่มต้นจะตื่นเต้น มันจะมีความแบบว่าใส่ใจมี passion นะคะแต่ต้องดูกันต่อไปนะว่าแล้วในเชิงของระยะกลางระยะยาวเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันมีนัยยะว่าเริ่มต้นดีนะคะเริ่มต้นดีไม่ได้แปลว่าอ้าวแล้วปลายทางมันไม่ดีนะมันต้องดูว่าไพ่อื่นอะที่ประกบเป็นยังไงโอเค อีกอันนึงที่อยากจะพูดถึงเราพูดถึงสีไปแล้วใช่ไหมคะ อย่างอันเนี้ยพื้นหลังเขาเป็นสีมันไม่ใช่สีขาวนะมันเป็นสีเทาๆหน่อยนะคะ มันก็อาจจะบ่งบอกสีเทาในในในสัญลักษณ์ของไพ่หรือแม้กระทั่งเมฆเนี่ยมันมันมันคือเป็นตัวแทนของความคิดนะคะ ความคิดที่บางทีมันอาจจะขมุกขมัวยังไม่ค่อยชัดเจนแล้วอยู่คุณปิ๊งวาร์ปคุณมีการแบบเฮ้ยเหมือนแบบ light bulb moment แบบมีมีมีเหมือนเราเปิดไฟอ่ะเฮ้ยปิ๊งอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอินอะไรกับจัดๆเนี่ยบางทีถ้าคุณต้องทำงานละเอียดคุณอาจจะต้องจดไว้นะเวลามีมีไอเดียวาร์ปอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ต้องจดเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะลืมนะคะเพราะว่ามันมีคิดหลายอย่างอยู่ในหัวเอ่ออีกอย่างหนึ่งในไพ่ชุดนี้เขาก็จะมี landscape นะคะก็คือภูมิทัศน์อะไรต่างๆ จริงก็อาจจะกล่าวได้ว่าในไพ่หนึ่งไม้ก็ถือว่าภูมิทัศน์หรือว่าสภาพ nature ธรรมชาติของเขาก็ค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะคะ มีลำธารมีแม่น้ำมีลำธารมีต้นไม้ก็พอพอขึ้นได้ใช่ไหมคะ แล้วเขาไกลๆเนี่ยเขาก็จะเป็นภูเขาแล้วก็มี castle คือเอ่อ ปราสาทราชวังแบบนี้นะคะ ในทาโร่เนี่ยตัวแทนของภูเขาเนี่ยเขาหมายความว่าเป็นอาจจะเป็นสัญญาเออไม่ใช่สัญลักษณ์เป็น อุปสรรคหรือเป็นปัญหาอาจจะไม่ใช่ปัญหาปัญหาหลักเพราะมันมันไม่ได้บังบังพื้นที่ของไพ่หมดแต่ว่ามันเหมือนกับว่าโอเค คุณมีความริเริ่มสร้างสรรค์อะไรบางอย่างได้ดี แต่คุณอาจจะมี potential เฮ้ยระหว่างทางมันก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรืออะไรที่ทำให้คุณต้องไปคิดต่อนะอะไรประมาณนี้นะคะเนาะก็คิดว่าน่าจะพอได้ไอเดียนะถ้าเราดูจากภาพออกอีกนิดนึงคุณจะเห็นว่าเขามีมือออกมาใช่ไหมคะมือเนี่ยอยู่ๆมันก็ลอยขึ้นมาใช่ไหมคะอันนี้เป็นเป็นรูปรูปก้อนเมฆนะคะอันนี้ในในภาษาไพ่อะเขาก็บอกว่าเป็น divine นะคะ divine ก็คืออะไรที่มันมาจากความศักดิ์สิทธิ์อะไรที่มาจากฟากฟ้านะคะสวงสวรรค์ประทานมาให้แล้วแต่เราจะเรียกนะคะอันเนี้ยเออมันก็เหมือนกับว่าเป็น miracle เป็นปาฏิหาริย์มันมีนัยยะอย่างนี้ค่ะว่าคือถ้าถ้าดูตามดูแม่หมอโซไม่ได้ไม่ได้อ่านไพ่แบบรูปภาพนะแบบเช่นว่าแบบสไตล์รูปภาพอะเห็นภาพอะไรแล้วก็พูดไปอะไรเงี้ยมันเป็นวิธีหนึ่งในการอ่านแต่ว่าถ้าจะลงลึกๆเนี่ยมันอาจจะต้องศึกษาแบบเออเราเราเป็นพวกบ้าข้อมูลอะเราก็จะพยายามค้นอะไรเยอะแยะนะ anyway อันนี้มันเป็นมือที่ออกมานะคะ เป็นมือที่ออกมาจากเมฆอย่างเงี้ยนะคะ มันมาจากเอ่อ เป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาอยู่ๆก็เป็นเหมือนปาฏิหาริย์เข้ามาให้ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ไม่ได้คาดคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันก็มีนัยยะว่าบางทีคุณไม่ต้องพยายามอะไรโอกาสมันเข้ามาหาคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสมมุติคุณถามว่าเราเราหางานใหม่ได้ไหมอยู่ๆก็ได้หนึ่งไม้เนี่ยในในหนึ่งไม้เนี่ยเห็นไหมเขามีมือจากสวรรค์ยื่นมาให้เลย คนที่ได้แบบนี้ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนหางานด้วยซ้ำคือเขาจะมีโอกาสเข้ามาเอง เช่น มีคนมาชวนให้ไปทำงานด้วยนะคะ ก็ถือว่าโชคดี หรือว่าถ้านักเรียนมาถามว่าหนูจะสอบผ่านไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้ไหมจะรอผลอะไรเงี้ยได้หนึ่งไม้มันก็ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นการได้ที่แบบว่าค่อนข้างจะไม่ต้องลำบากอะไรมากเป็นแบบนี้นะคะเอ่อแล้วก็มันมีนัยยะอีกว่าแบบมันเป็นมือที่ยื่นออกมาจากสวรรค์จากฟากฟ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็มีนัยยะของความเซอร์ไพรส์นิดๆนะคะเพื่อนๆความแบบประหลาดใจความไม่คาดคิดอยู่ๆก็มีขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอไพ่แบบนี้ว่าโอ้โหโสดแม่หมอโซเมื่อไหร่หนูจะมีแฟนจะมีคนเข้ามาไหมถ้ามันปรากฏหนึ่งไม้แล้วตอนนี้ยังไม่เจอใครนะเดี๋ยวก็เจอก็ไม่ค่อยนานด้วยเพราะไพ่ไม้เป็นไพ่รวดเร็วนะคะไม่อยู่ๆก็เจอไม่ส่วนใหญ่ไม่ไม่น่าจะเกินเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะเนาะก็หวังว่าที่เอ่อหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะพอได้ไอเดียได้ได้เอ่อใกล้ชิดกับไพ่ไพ่หนึ่งไม้มากขึ้นหรือเปล่าคะเนาะใครที่เอ่อรู้สึกอ่ารู้สึกว่าโอเคไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันอ่านยังไงได้บ้างนะคะเราเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ต่างๆเออมันไม่ใช่ไพ่เงินใช่ไหมบางคนอาจจะว่าเอ๊ะได้เงินหรือเปล่าอ่ะได้หนึ่งไม้เออไม้มันเด่นในเรื่องการงานแน่นอนก็คือว่าเงินมันก็จะมาจากงานจากโปรเจกต์จากอะไรที่เราทำนั่นเองนะคะเนาะเนาะเออได้พอพอได้อยู่นะคะเพื่อนๆเราก็รู้สึกว่าเราก็ชอบไพ่หนึ่งไม้กันเนาะอืมนิดนึงเนื่องจากว่าแม่หมอโซอ่านไพ่แบบ reversal แบบหัวกลับนะคะก็ให้ไว้คร่าวๆแล้วว่าถ้าหนึ่งไม้หัวกลับมันก็เป็นการตอบปฏิเสธหรือว่าในบางครั้งมันก็เป็นภาวะพูดถึงภาวะของความกดดันมากๆความเครียดสูงสุดอะไรประมาณเนี้ยอย่างนี้ได้นะคะโอเคเราฟังความหมายอย่างเดียวเราใครๆก็ท่องได้ใช่ไหมคะมันอยู่ที่การเอาไปใช้นะนี้เราจะแม่หมอเอาเคสมาให้นะคะจริงๆช่อง Soul Tarot ไม่ได้อ่านไพ่แบบสามใบนะคะแต่ว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามนะคิดว่าคุณเริ่มมาจากสามใบมากกว่าก็จะจะลองอ่านคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าโอเคถ้าเราไปปรับใช้อ่ะมันจะเป็นยังไงสมมุติว่าเราถามว่าเอ่อเราถามว่างานของเรางานช่วงนี้เป็นยังไงนะคะงานช่วงนี้เป็นอย่างไรใบแรกมันได้มานะคะ The Fool หัวกลับนะคะ The Fool หัวกลับมันคือแบบช่วงนี้เบื่อมากจริงเบื่ออารมณ์แบบไม่อยากทำ <laughs> ไม่อยากทำอ่าทำไมนะคะ Hermit รู้สึกเหมือนทำอยู่คนเดียวอะนะคะรู้สึกเหมือนทำอยู่คนเดียวอ่า โอเค ขออ่านสี่ใบก่อนแล้วนะสามใบไม่ค่อยคล่องแต่ว่าเออแล้วไงต่อหนึ่งไม้หัวกลับอามาละนะคะหนึ่งไม้หัวกลับก็คือแบบรู้สึกกดดันในเรื่องการงานแล้วมันก็ลงได้แปดไม้อย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่างานจะวิ่งเข้ามาตลอดถามว่าช่วงนี้เป็นไงงานก็ทำอยู่คนเดียวแล้วก็งานเยอะเข้ามาแล้วเราต้องรับมืออยู่คนเดียวก็จะมีความกดดันแล้วก็จะมีความเบื่อหน่ายเป็นแบบนี้นะคะก็ต้องช่วงนี้มันจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาหาเราอ่ะแต่ถ้าสมมติไม่มีใบนี้ล่ะเมื่ออ่านแค่นี้นะคะมันก็บอกว่าโอเคช่วงอ่ะอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องหัวกลับนะคะเพราะว่าหัวกลับมันจะต้องแบบ advance ขึ้นมานิดนึงนะเอาเราเอาเราอ่านเนี้ยก่อนงานช่วงนี้เป็นยังไงคะแม่หมอโซเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ The Fool The Fool หัวกลับเนี่ยมันเอ้ยถ้า The Fool เฉยๆเนี่ยมันก็บอกว่า มันคุณเห็นความหมายร่วมไหมคะงานช่วงนี้เป็นยังไงมันมันก็บอกบอกว่าเอ้ยคุณคุณเหมือนว่าคุณมีได้รับโปรเจกต์มาใหม่หรือคุณได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ได้คุณอาจจะย้ายจากที่อื่นมาอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นงานที่โอเคคุณอาจจะต้องมีใช้ใช้เวลาในการทำความเข้าใจในการเรียนรู้ adjust แล้วก็ในการค้นข้อมูลหรือเรียนรู้ใหม่ๆว่าให้ Hermit มันแปลว่าการที่เราเหมือนลงมือเข้าไปศึกษาอะไรบางอย่างเป็นแบบนี้ก็ได้โอเคพอได้ไหมคะเพื่อนๆอ่ะนี่แม่หมอโซเปลี่ยนบ้างถามว่าช่วงเนี้ยคนคุยอ่ะ คนที่เราคุยด้วยอ่ะ เป็นยังไงช่วงนี้ความสัมพันธ์กับคนที่เราคุยด้วยนะคะอ่ะหนึ่งไม้เนี่ยเอาเอาแบบสี่ไพ่สี่ใบแล้วกันเนาะหนึ่งไม้โอ้ตะกี้บอกไปแล้วใช่ไหมโอ้ช่วงนี้ช่วงนี้แสดงว่าโอเคคุณกับเขาอยู่อาจจะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นนะคะของการที่ได้ทำความรู้จักกันมันก็ดูจะมีความสนใจกันอยู่มากพอสมควรนะอะไรประมาณนี้แต่จะบอกว่าสนใจใส่ใจอะไรเนี่ยอยากจะให้คุณสังเกตไพ่รอบๆข้างด้วยนะคะถ้าไพ่รอบข้างมันไม่ได้ไปไปดึงความหมายของการแบบ in in love passion จัดๆเนี่ยก็จะแม่หมอโซก็จะมองแล้วก็จะอ่านแค่ว่าโอเคมันเป็นช่วงของการเริ่มต้นทำความรู้จัก แน่นอนเรารู้จักใครใหม่ๆเราก็อยากจะรู้ข้อมูลของเขานะคะ ทีนี้ห้าถ้วยกับเจ็ดถ้วยนะคะ เป็นยังไงเอ๊ะมันดีไหมคุณคุณคุณลองดูนะคะแค่แค่อ่ะแล้วแล้วมันดีไหมเอาสนใจนะห้าถ้วยทำไมมันดู มันดูคอตกอ่ะมันดู <laughs> มันดูแบบ เอ๊ะยังไงอะไรแล้วก็มีเจ็ดถ้วยใช่ไหมคะอันนี้แม่หมอโซจะอ่านอย่างนี้นะคะถามว่าอ่ะคนที่เราคุยด้วยตอนนี้เป็นยังไงนะคะก็บอกว่าโอเคเป็นช่วงเริ่มต้นแรกที่คุณรู้จักกันนะคะแต่ดูเหมือนว่าไพ่ห้าถ้วยมันเป็นของมันเป็นไพ่อะไรที่บอกว่าของการจมอยู่กับในอดีตหรือเรื่องราวที่ผ่านมาต่างๆมันมีนัยยะของคนเก่าด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะไพ่เจ็ดถ้วยเป็นดาวศุกร์เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของการเลือกนะคะในบางครั้งหลายๆคนก็จะท่องว่าเฮ้ยไพ่เจ็ดถ้วยมันเป็นไพ่ของคนเจ้าชู้ต่างๆนะคะต้องดูไพ่อื่นด้วยว่ามีเจ้าชู้ประกอบกันไหมในที่นี้ยังยังไม่ค่อยเห็นแม่หมอโซจะอ่านว่ามันเป็นช่วงที่โอเคเขาก็อาจจะผ่านถามว่าช่วงนี้เขาก็ดูสนใจเรานะแต่เขาก็เหมือนกับว่ายังผ่านอาจจะเพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงมาในเรื่องความสัมพันธ์อาจจะมีอารมณ์เหมือนกับว่าคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตหรือเป็นไปได้ถึงเรื่องความสัมพันธ์เก่าคนในอดีตแบบนี้ด้วยนะคะก็เลยทำให้เจ็ดถ้วยแปลว่าความสับสนค่ะเห็นไหมมีถ้วยหลายใบไม่รู้จะเลือกยังไงก็ยังอยู่ในช่วงที่เลือก keyword ของเจ็ดถ้วยนะเลือกอยู่อาจจะมีหลาย choice มีความสับสนไม่แน่ใจว่าอย่างไรนะคะเป็นแบบนี้เนาะความสัมพันธ์ถามว่าอ้าวแล้วเขาเลือกเรายังอ่ะแม่หมอโซ เจ็ดถ้วยยังไม่เลือกนะ ยังไม่เลือกเขายังเขายังสับสนอยู่เขายังดูอยู่ว่าเขามี choice อะไร ฉันจะ ฉันจะยังไปเหงาเศร้าป่วยเปื่อยกับคนเก่าดีไหมหรือฉันจะ move on ของฉันเขายังอยู่ในช่วงสับสนจนถ้าใครที่มาดูดูดวงกับแม่หมอโซเนี้ย ก็แต่ว่าเอ้ยคุณคุยไปก่อนนะ ดูว่าช่วงนี้เป็นยังไงเพราะดูดูตอนเนี้ยเจ้าตัวเขายังสับสนอยู่นะ อะไรประมาณนี้ถ้าคนที่สับสนเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาเพราะบางครั้งเนี่ยก็อาจจะคุยกับเราเพราะเหงาเพราะสับสนไงยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงเดี๋ยวพอถ้าภาวะเขาดีขึ้นแล้วเขาก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ก็อันนี้ก็จะแนะนำว่าอ่ะ take your time แบบค่อยๆดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ จริงๆไพ่ของคนเนี้ยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ เขาได้อย่างนี้ อันเนี้ยแม่หมอโซก็ก็มันได้ The Moon หัวกลับอะค่ะ มันก็เป็นอยู่ในมันก็ยิ่งสับสน The Moon หัวกลับนี่แบบมันเหมือนแบบหนีหลีกหนีจากความเป็นจริง ไม่อยู่ในเขาก็อาจจะผ่านการเลิกลามาอาจจะจมอยู่กับอะไรบางอย่าง แล้วก็เอ่อบางทีคิดว่าตัวเองอยากจะ move on แต่บางทีอาจจะยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องมันก็คือคือความหมายมันก็คล้ายๆกันนะคะ มันก็เหมือนกับว่าอาต้องให้เวลานิดนึงดูกันไปก่อนก็ได้ประมาณนี้นะคะเอาคลิปนี้ อ่านไปอ่านมาทำไมมันดูยาวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราแชร์ความหมายไพ่นะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆฟังได้ง่ายๆสบายๆ ใครมีเคสหนึ่งไม้นะคะ เอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะแม่หมอโซมาอ่านทุกคอมเมนต์ก็หวังว่าจะชอบซีรีส์นี้กันกลับมาแล้วนะ Tarot Meaning ก็จะทยอยอัพมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะพยายามอย่างน้อยอาทิตย์ละอาทิตย์ละหนึ่งคลิปหนึ่งหนึ่งใบดีไหมคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะโอ้ลืมไปแม่หมอโซทำ Facebook Live สามสิบ วันนะคะ ก็คือว่าจะมาแชร์คุยกันเรื่องของไพ่นะคะ อยู่ในกลุ่ม Facebook Group ส่วนตัวของ Soul Tarot นะคะ ชื่อว่า Soul Family at Soul Tarot ทำไปแล้ว หนึ่ง วันนะคะ ก็จะทำต่อไป สามสิบ วันมาชวนคุยสั้นๆนะ สิบ นาที สิบห้า นาทีทุกวันเวลาสองทุ่มครึ่งในกลุ่ม Facebook เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใครสนใจก็ตามมาเป็นสมาชิกในกลุ่มไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องไพ่ทาโร่ค่ะโชคดีค่ะ